สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้คุณยายชวนมาเข้าครัวนะคะ ชวนเพื่อนๆมาทำซอสพริกค่ะ ซอสพริกคีโตนะคะ อันนี้คือพริกอันนี้ค่ะ คุณยายซื้อมาแล้วมันจะเหี่ยวแล้วอะทำกับข้าวก็ไม่อร่อย คุณยายก็เลยเอามาทำซอสพริกนะคะ มันเป็นพริก pepper เพื่อนๆ มีเหลืองกับแดงนะคะ แล้วก็คุณยายก็จะใส่พริกขี้หนูจินดานะคะ เพื่อเพิ่มความเผ็ด แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นผักชีค่ะ จริงๆแล้วต้องใส่รากผักชีนะเพื่อนๆ แต่ยายไม่มีรากผักชี ยายก็ใส่ต้นมัน แล้วก็มีกระเทียมนะคะ อันนี้ก็ทำได้ค่ะเพื่อนๆ จริงๆแล้วเขาจะใช้พริกชี้ฟ้ายักษ์ พริกชี้ฟ้าใหญ่ อันนี้มันก็ทำได้ค่ะเพื่อนๆ จะได้เนื้อซอสนะคะ ซอสพริกคีโต แล้วก็เราจะใช้เกลือ เกลือนี้มันเป็นเกลือคีโตกับเพื่อนๆ เกลือสีชมพูนะคะใช้อันนี้แล้วก็ apple cider นะคะเพื่อนๆ ก็เป็นเหมือน vinegar เหมือนน้ำส้มสายชูอ่ะเพื่อนๆ อันนี้นะคะ apple cider แล้วก็จะมีน้ำตาลอันนี้ค่ะ อันนี้มันจะเป็นเหมือนสารให้ความหวานนะเพื่อนๆ ก็จะเป็นตรงนี้จะเป็น0แคลอรี่นะคะ คนที่เป็นเบาหวานเป็นอะไรอย่างเงี้ยกินน้ำตาลอันนี้ดีมากเลยเพื่อนๆนะคะ ยายก็กินน้ำตาลอันนี้อยู่นะคะ แต่ว่าคือ1กิโลอ่ะ ยายสั่งซื้อ9ปอนด์นะคะเพื่อนๆ1กิโลนะคะ9ปอนด์แพงนิดนึงแต่ว่ามันดีค่ะสำหรับคนมีอายุนะคะ ที่ว่าต้องการความหวานแต่ว่าคือเรากินน้ำตาลธรรมดาไม่ได้กินตัวนี้ค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือดีมากนะคะเพื่อนๆ คือยายต้มก่อน คือต้มทุกอย่าง อันนี้คือต้มยายต้มไปแล้ว แล้วก็คือมันเย็นแล้ว เดี๋ยวเรามาปั่นกันนะคะเพื่อนๆ เรามาใส่เครื่องปั่นกันค่ะ คือเอาทุกอย่างใส่ลงไปเลยค่ะ ยายใช้อันนี้ปั่น เพราะยายไม่มีที่ปั่นอีกแบบนึง ใช้ food process น้ำมันใส่ลงไปด้วยเพื่อนๆโอเคนี่ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำลงไป อันนี้เป็นน้ำที่ยายต้มนะคะ มันเย็นแล้วยายก็เลยใส่ลงไป นิดนึงเพื่อที่จะให้มันปั่นง่ายนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ปิดฝา ปิดฝาค่ะ แล้วก็ปั่น อันนี้ต้องใช้เวลานิดนึง เดี๋ยวยายปั่นให้ละเอียดก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่กรองกันนะคะ ใกล้จะได้แล้วเพื่อนๆอันเนี้ย เดี๋ยวจะอีกที เดี๋ยวเราเอามาออกมากรองกันนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ กรองเอาแต่เอาเม็ดพริกมันออกนะคะเพื่อนๆ ใช้กระชอนแบบไม่ต้องถี่มากนะเพื่อนๆ แล้วก็ เอาแต่น้ำมัน อันนี้ยายทำออกจะให้มันเผ็ดหน่อย ยายจะทำเป็นน้ำ ไว้กินกับหอยทอดอะเพื่อนๆ เอาแต่เนื้อมันนะคะ เม็ดออกให้หมด นี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เราจะได้ เป็นเนื้อพริกนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็มา ปรุงรสค่ะ ใส่ apple cider นะคะ ลงไป แต่ถ้าเราทำกินธรรมดา หมายถึงว่าคนที่ไม่ใช่คีโต เราก็ใส่น้ำส้มสายชูธรรมดานะคะเพื่อนๆ ก็ได้ แล้วก็ใส่เกลือสีชมพูไปค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลไปสัก2ช้อนเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ จากนั้นเราก็ไปตั้งไฟอีกทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนตั้งไฟนะคะเพื่อนๆ จากนั้นนะคะเพื่อนๆเราก็เอาซอสที่ได้อะค่ะ มาตั้งไฟนะคะ อันนี้คือเผ็ดกำลังดีเพื่อนๆ เผ็ดกำลังดี ใช้ตัวนี้ใส่นะคะ จะอร่อย เพราะว่ามันอร่อยกว่าน้ำส้มสายชูเพื่อนๆ มันเป็นเหมือน ผสมน้ำแล้วมันเหมือนบ๊วยอะค่ะ อร่อยอันเนี้ย confirm เลย แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีนะคะ ใช้น้ำส้มสายชูธรรมดาก็ได้ค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราให้มันเดือด เดือดแล้วค่ะ ต้องเคี่ยวไปสักพักหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เราต้องกวนให้มัน ข้นนิดนึงนะคะ อันนี้ก็ข้นแล้วค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวรอสักแป๊บนึง ให้มัน ข้นมากกว่านี้ นี่ข้นแล้วค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ ซอสของเราก็ได้ที่แล้วนะคะ เข้มข้น นี่ค่ะเพื่อนๆซอสของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เหนียว ข้น อันนี้คือซอสพริก 100% นะคะเพื่อนๆ เราทำเองสะอาดถูกหลักอนามัย และเวลาเพื่อนๆทำนะคะ แนะนำ น้ำส้มสายชูเกลือน้ำตาลเราค่อยๆเติมนะคะเพื่อนๆ เติมไปชิมไปเอารสที่เราพอใจอะค่ะ ถ้าเราเติมไปหนักๆทีเดียวบางทีมันจะเสียรส แล้วมันจะแก้ยากนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆดู นี่ เพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กด ติดตามให้ยายด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ